ขั้นตอนการผลิตกาแฟเรเมมไปดูกันได้เลย
ขั้นตอนแรกก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดและใส่ชุด พี พี ก่อนเข้าไลน์ผลิต เข้าไลน์ผลิตมาเราก็จะเจอกับห้องล้างอุปกรณ์ ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเจือปนกับกาแฟของเรา ต่อไปก็จะเป็นห้องผสมผลิตภัณฑ์กาแฟเราใช้เครื่องผสมกาแฟที่มีคุณภาพสูง ถัดไปก็จะเป็นห้องบรรจุภัณฑ์กาแฟ โดยใช้เครื่องบรรจุกาแฟที่มีความไวสูงใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะมีห้อง คิว ซี ที่จะคอยตรวจทุกการผลิตด้วยการช่วยคิดค้นสูตรกาแฟเรเมมจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองที่มีสารสกัดสูงสุดถึง สิบเจ็ด ชนิด ต่อมาจะเป็นห้อง packing โดยมีทีมงานตรวจสอบทุกซองว่าไม่มีการรั่วซึมของกาแฟใส่ใจทุกกล่อง ห้องสุดท้ายอยู่ที่ห้องอบฟิล์มขั้นตอนสุดท้ายคือป้องกันความชื้นและตรวจสอบโดยทีมงานอีกที และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายทีมงานนำกาแฟเรเมมลงกล่องเป็นอันเสร็จ พร้อมส่งถึงมือคนที่คุณรักให้เรเมมกาแฟบำรุงสมองเป็นตัวเลือกของคุณ
เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่กาแฟรีเมมนะคะ by ด็อกเตอร์เอ็น สโลแกนเขาคือเป็นกาแฟอัจฉริยะนะ เพื่อสมองที่คมชัดและรูปร่างที่มั่นใจ
Wow.
ถูกพัฒนาโดยคุณหมอด้านทางระบบประสาทและสมองร่วมกับนักวิจัย ใช้ระยะเวลา สอง ปีในการคิดสูตรกาแฟ เป็นกาแฟชะลอความจำเสื่อมเหมาะกับผู้สูงอายุเลย
Wow.
ความจำเริ่มไม่ค่อยจะดีและใช้ตัวนี้นี่แหละเขาเรียกบำรุงสมองนิดนึงทานตอนเช้าๆก็ได้พ่อแม่พี่น้องที่รักสุขภาพวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำใครที่แบบ healthy แบบรักสุขภาพจะเหมาะเลยนะ เพราะว่าไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะคะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุเยอะๆนี่ต้องฟังเลยนะ
Wow.
แบรนด์นี้นะต่างจากแบรนด์กาแฟปกติทั่วไปยังไง กาแฟอันนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับกาแฟที่แบบชงกินแล้วเรากินไปวันๆเอออย่างนี้ดีกว่าเป็นกาแฟที่จะช่วยบำรุงสมอง กินแล้วเนี่ยได้ประโยชน์นะ นอกจากคาเฟอีนความตื่นตัวแล้วได้อะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยกิงโกะไบโลบาวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยชะลอความจำเสื่อมบอกเลยว่าเป็นยาชนิดหนึ่งเลยนะ
Wow.
ที่คุณหมอจ่ายให้กับคนไข้ที่มีโรคทางระบบประสาทและสมอง หลายคนดื่มแล้วรู้สึกมีสมาธิมากขึ้น โฟกัสมากขึ้นนะ ตัวกิงโกะ lemon balm lemon balm ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
Wow.
หลังจากทำงานหนักมีสารสกัดหลายอย่างมากเลยนะ นอกจากนั้นแล้วนะมีคาเฟอีนที่ปริมาณที่พอเหมาะ ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ใจสั่นนะคะ เราทานกาแฟแล้วเรารู้สึกใจสั่นมึนหัว คือเราได้รับคาเฟอีนไปเต็มๆเลย แต่ว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยนะคาเฟอีนมันจะค่อยๆปลดปล่อยปลดปล่อยออกมา มันทำให้เราตื่นตัวทั้งวัน ไม่ได้เป็นช่วงๆเนาะตื่นตัวทั้งวัน หลายคนต้องกินกาแฟวันละสามแก้ว
Wow.
เช้าแก้ว กลางวันแก้ว แล้วก็เย็นแก้ว เพื่อนวิวกินกาแฟวันละหกแก้ว ตัวนี้เนี่ยบอกเลยไม่เปลืองหนึ่งซองทานได้แล้วอยู่ทั้งวันวิวรับรองเลยนะวิวกินแล้ววิวตื่นตัวทั้งวันเลยนะ
Wow.
ตัวนี้มี grape seed extract นะคะทำให้รู้สึกสมองสดใสแล้วก็ไม่เบลอเนาะมันไม่เบลอเลย ตัวนี้ช่วยเผาผลาญเวลาเราทานแล้วเราจะรู้สึกว่าไม่ทำให้คุณน้ำตาลขึ้น ไม่ทำให้คุณน้ำหนักขึ้นใส่เสื้อแล้วมันก็ไม่ได้คับวิวรู้สึกว่ารู้สึกกระชับขึ้นนะเวลาทานไปนะเสื้อรู้สึกว่าทำไมมันหลวมๆเพราะว่าตัวนี้นะช่วยเผาผลาญมี
Wow.
L-phenylalanine แล้วก็ L-carnitine fumarate สารสกัดตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณหมอได้คัดเลือกคัดกรองแล้วก็พิถีพิถันมาอย่างดีนะในการที่เราจะผลิตกาแฟรุ่นนี้เข้ามานะคะคือกาแฟ
Wow.
รีเมม by ด็อกเตอร์เอ็น นะคะแบรนด์ ด็อกเตอร์เอ็น นะคะอยากให้ทุกคนดูนะแบรนด์ ด็อกเตอร์เอ็น นะ
กาแฟรีเมมชงแบบน้ำร้อนก็ตื่นตัวช่วยบำรุงสมองแค่ซองเดียวเอาอยู่ เริ่มต้นวันด้วยกลิ่นหอมอ่อนละมุนของกาแฟรีเมมที่มาพร้อมสารอาหารบำรุงสมองกว่า สิบเจ็ด ชนิด ปลุกความคิดให้คมชัด พร้อมลุยทุกภารกิจ วิธีชงแบบร้อนง่ายๆแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรก เทกาแฟรีเมมลงในแก้ว จากนั้นเติมน้ำร้อนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วคนให้เข้ากัน พร้อมดื่มได้ทันที เติมพลังสมองพร้อมความหอมอุ่นใจทุกเช้าด้วยกาแฟรีเมมแก้วนี้เลย
Whatever you call it, but everywhere I go, I keep a picture in my wallet like you. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
ต่างๆ โดยใช้เสนอ เช็คอะไรบ้างตรงนี้ เรามีการเช็คในเรื่องของหนึ่ง